สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับก่อนที่ไปชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแจกเพชรฟรีสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านทุกคลิปที่ผมจะแจกนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปล่าสุดของเทพหับนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมอ่านที่ปักหมุดคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดเอาไว้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใครจะได้เพชรไปนะครับผมก็คัดลอกลิงก์มาแล้วก็ไป run คอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าใครจะได้ไปเดี๋ยวเรามาดูเลยครับคอมเมนต์เนี่ยมีกี่คอมเมนต์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปึ๊บสองร้อยเจ็ดสิบสี่คอมเมนต์นะครับกดเข้าไปเลยครับผม นี่นะครับน้องคนนี้ก็ได้ไปเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมไปเติมกันเลยครับ สำหรับเว็บไซต์ที่เราเลือกที่จะเติมนะครับก็เป็นเว็บไซต์ของเทพครับนะครับผมก็ฝากกันเข้ามาใช้บริการกันด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพียงแค่กรอก ยู ไอ ดี นะครับผมแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะเติมนะครับเติมเข้าไปได้เลยนะครับผมนี่เลยรับไปฟรีๆได้ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรยินดีด้วยนะครับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับอย่าลืมอ่านปักหมุดคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆของเทพฮับด้วยนะครับโอเคครับเราก็ได้แจกเพชรฟรีกับท่านผู้ชมทางบ้านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมอ่านที่ปักหมุดคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ใน อี พี ที่สิบเอ็ดในการปั้นไก่ไปเทพนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ คอมเมนต์ให้กำลังใจสำหรับผมและแฟนผมนะครับ ก็เดือนหน้าอาจจะมีการไปตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะมีการผ่าตัดซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เงินจำนวนมากมายขนาดไหนนะครับ ก็ผมก็จะสู้ครับแล้วก็ฝากคนดูให้กำลังใจผมด้วยแล้ว support ผมด้วยนะครับก็ผมจะมีเงินไปตรงนั้นได้ก็อยู่ที่ทุกคนด้วยนะครับฝากเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราใกล้จะถึงหมื่น sub ละเหลืออีกประมาณ สามพันห้าร้อย sub ก็ช่วยกันกด sub ด้วยนะครับเพราะว่า ไอ ดี เนี้ยผมตั้งใจจะแจกตอน หมื่น sub นะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำต่อนะครับเพราะผมไม่มีเงินที่ ผมต้องรักษาแฟนนะครับแล้วผมก็ไม่มีเงินที่จะจะมาแจกอะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าผมต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งเอาไว้นะครับอ่ะ ขอเก็บกำไรที่ผมได้จากการเติมเกมเอาไว้รักษาแฟนเอาไว้เป็นค่าเดินทางค่านู่นค่านี่แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับเราก็จะมาส่งของจาก ไอ ดี อ่าเทพ มา ไอ ดี ไก่ก่อนหน้านี้นะครับทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าผมมี ไอ ดี ปักธงนะครับผมก็จะส่งของในเกมนะครับเข้ามาสู่ ไอ ดี นี้นะครับให้ได้มากที่สุดแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มส่งมาแล้วนะผมก็ส่งมาสักพักแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ ของผมก็เริ่มส่งมานะนี่บัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างของผมก็เริ่มส่งมาอยู่นะครับ ผมก็รับไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับก็เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะเติมเพชรเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเติมเพชรกับเทพฮับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาจำนวนไลค์ยอด เอายอดไลค์คลิปที่แล้วนะครับมาเติมก็เดี๋ยวเราไปเติมเพชรกันก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปส่งของในเกมในวันนี้เนี่ยเราจะมาส่งของจาก ไอ ดี เทพ มา ไอ ดี ไก่เนี่ยก็ให้ทุกคนคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าอยากให้ส่งอะไรเข้ามาใน ไอ ดี นี้บ้างนะครับผมก็จะส่งเรื่อยๆแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเติมเพชรใส่ ไอ ดี นี้กันก่อนเลยนะครับก็นี่เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่เราจะเติมนะครับก็เราเติมผ่านTHEPHUBกันเหมือนเดิมเลยนะครับก็ฝากทุกคนเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับก็เพชรไม่ติดแดงนะครับเติมถูกต้องตามกฎหมายและถูกต้องตามตัวเกมนะครับก็ไม่มีติดแดงอยู่แล้วแล้วก็ราคานี้นะครับหายากมากๆก็ฝากเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับก็วิธีการเติมก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เอา ยู ไอ ดี มาเติมนะครับผมนี่เลยก็คัดลอก ยู ไอ ดี มานะครับแล้วก็เราไปดูยอดไลค์ในคลิปที่แล้วกันก่อนนะครับนี่ยอดไลค์เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดไลค์นะครับเดี๋ยวเราก็ เติมมาแล้วนะครับเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะเติมเพชรเข้าไวแค่ไหนนะครับก็ขั้นแรกนะครับที่ผมจะเติมเพราะว่าตอนนี้ แพ็คทางด้านของแพ็ครายเดือนเราหมดแล้วนะครับเราก็จะเติมแพ็ครายเดือนไปไว้นะครับก็ผมคาดว่าประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยน่าจะ หนึ่งหมื่น ซับแล้วนะครับก็จะได้แจกกันแล้วนะครับผมก็จะเติมแพ็คสามแพ็คนี้ เอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเติมกันเลยนะครับว่าเติมง่ายแค่ไหนนะครับเพียงแค่เอา ยู ไอ ดี ของตัวเกมนะครับนี่ ยู ไอ ดี ของตรงตรงนี้นะครับ คัดลอกมาแล้วก็ มาวางนะครับในหน้าเติมเกมนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่แพ็คตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเข้าไวแค่ไหนนะครับถ้าเราเติมผ่านตัวเกมนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับในแพ็ครายเดือน แพ็ครายสัปดาห์หกสิบเก้าบาทแพ็ครายสัปดาห์มินิสามสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในTHEPHUBเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับแพ็คสัปดาห์รายมินิสามสิบสองบาทนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็ครายเดือนนะครับสองร้อยแปดสิบสองบาทก็เอามาลบกันดูนะครับว่า ประหยัดไปเกือบร้อยนะครับสำหรับแพ็ครายเดือนนะครับแล้วก็แพ็ครายสัปดาห์เนี่ยหกสิบสองจุดเก้าแปดก็ประมาณหกสิบสามบาทนั่นเองนะครับ ก็ประหยัดไปทั้งหมดเนี่ย หกบาทนะครับอันนี้ประหยัดไปสามบาทหกบาทอันนี้เกือบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเติมกับTHEPHUBก็คุ้มกว่านะครับก็ฝากเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูเลยนะครับเพราะว่ามันหมดไปแล้วเพราะว่าในช่วง อี พี แรกๆผมก็ได้เติมเอาไว้นะครับวิธีการเติมนะครับเราก็เลือกแพ็กเกจที่เราจะเติมนะครับหลังจากวาง ยู ไอ ดี ไปแล้วนะครับจากนั้นก็กดยืนยันได้เลยนะครับ ดูนะครับว่าเข้าไวแค่ไหนนะครับ ปุ๊บนี่นะครับมันขึ้นเลยนะครับพอมันขึ้นสำเร็จเนี่ยมันก็เข้าเลยนะครับ ก็หลังจากการเติมนะครับก็ฝากกดปุ่มรีวิวให้ด้วยนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเติมทางด้านของสัปดาห์รายมินิกันต่อเลยนะครับอ่ะ เราวาง ยู ไอ ดี อีกรอบหนึ่งนะครับ เติมสัปดาห์รายมินิเนาะ ปุ๊บ นี่สัปดาห์รายมินิพอมันขึ้นสำเร็จมันก็เข้าเลยนะครับแล้วก็เราจะเติมทางด้านของ สัปดาห์ อ่ะสัปดาห์ปกตินะครับ สัปดาห์ปกติเราก็เติมไปเลย ง่ายๆปุ๊บ นี่เลย เติมง่ายแบบนี้เลยนะครับผมเข้าแล้วนะครับเห็นไหม โอเคครับผมหลังจากที่เราเติมกันแล้วนะครับเราก็ได้มาทั้งหมดนี่หนึ่งร้อยเพชรหกสิบเพชรห้าร้อยเพชรนะครับผมเราได้มาเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดเพชรนะครับแล้วก็เราก็ได้จริงๆเราก็เติมทับกันไปเรื่อยๆก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเติมกันไปนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราเหลือเครดิตอยู่ที่ เราเหลือยอดเงินอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเราจะเติมทางด้านของ เอ่อ หนึ่งพัน เพชรไปเลยแล้วกันเนาะไม่ใช่ หนึ่งพัน เพชรสิ ห้าร้อยห้าสิบบาทเราเติมได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับเดี๋ยวเราเติมกันไปไว้เลยนะครับเพราะกิจกรรมหน้าของก็จะเข้ามานะครับแต่ถ้าของมันไม่น่าสนใจนะครับผมก็จะเก็บเพชรให้กับ ไอ ดี นี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงหมื่นหมื่นซับนะครับสำหรับใครที่ได้ ไอ ดี นี้ไปก็เอาไปเลือกซื้อของในเกมกันได้เองเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดสั่งซื้อเพชรไปเลยนะครับนี่ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับเราเติมไปเพียงแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่ถ้าเราเติมผ่านตัวเกมเนี่ยลองมาบวกกันดูนะเนี่ยเห็นไหมห้าร้อยสิบเจ็ดมาบวกกับหนึ่งหกห้านะครับก็ประมาณ โอ้อันนี้หมดเยอะประมาณเก้าสิบแพงกว่าเก้าสิบบาทเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเติมผ่านเทพฮับนะครับเดี๋ยวเอามาดูกันว่าไวแค่ไหนนะครับผมปุ๊บ เห็นไหมครับเข้าแล้ว <laughs> เข้าก่อนที่จะขึ้นสำเร็จอีกโคตรไวถ้ามันยังไม่มีคิวนะมันเข้าไวมากๆนะครับก็ถ้าช่วงกิจกรรมเยอะๆอาจจะช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่แปดสิบนะครับแปดสิบเราจะทำอะไรได้บ้าง แปดสิบ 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 อืมแปดสิบเราเอานี้แล้วกัน เราก็เติมให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่เราจะเติมได้นะครับ แปดสิบเรากดเติมไปเลย ปุ๊บนี่เพชรมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราก็จะเหลือ สามสิบสาม สามสิบสามผมเติมแพ็คสัปดาห์ไลน์มินิไปแล้วกันนะครับ เนาะ เพราะเราได้เพชรเราไม่คุ้มหรอก อืมเราเติมสัปดาห์ไลน์มินิเข้าไปเห็นไหมเราก็ได้มาหกสิบเพชรมันคุ้มกว่านะครับเอาจริง เติมสัปดาห์ไลน์มินิมันคุ้มกว่าเติม หกสิบแปดเพชรนะครับเพราะยังไงเราก็ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ผมก็ได้มาแล้วโอเค ตอนนี้เราก็เติมมาแล้วได้ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เพชรแล้วก็แพ็ครายเดือนนะครับที่ยังเรายังไม่กดรับเราจะกดรับทีเดียวนะครับวันที่เราแจก ไอ ดี นะครับผมจะไม่ไปกดรับละนะครับก็ผมจะเติมไปเรื่อยๆอัดฉีดใน ไอ ดี นี้ไปเรื่อยๆ ไอ ดี นี้จะโหดหรือไม่โหดมันขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับกดไลค์กันเข้ามากดแชร์กันเข้ามาแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับยอดไลค์เท่าไหร่เราก็จะเติมเพชรเข้าไปเท่านั้นในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเกมกันเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire กันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็ อย่างที่บอกเลยนะครับเราจะส่งของจาก ไอ ดี เทพไป ไอ ดี ไก่นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ใช้เพชรนะครับเราจะเก็บเพชรไว้ในกิจกรรมที่มันน่าสนใจกว่านี้นะครับเพราะว่ากิจกรรม skin ปืนรายเดือนอย่างเงี้ยผมว่ายังยังไม่สนใจเท่าไหร่เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยคุ้มนะครับสำหรับผมที่มองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ อ่า การส่งของจาก ไอ ดี เทพมา ไอ ดี ไก่แล้วกันนะครับว่าทำยังไง โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เปิดสองหน้าจอแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอทำให้มันแบบ ดูง่ายๆกันนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกันโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะครับในอนาคตนะครับเทพฮับก็จะมาทางด้านทำให้บริการทางด้านของส่งของในเกมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการที่ทุกคนจะซื้อของในเกมนะครับก็เร็วๆนี้ก็รอติดตามนะครับเพียงแค่เอาเลขห้องนะครับพอกดสั่งซื้อเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายนะเดี๋ยวผมขอเข้าห้องก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะเรากดเข้าห้องปุ๊บ นี่นะครับวิธีการสั่งซื้อนะครับก็คือ มันจะมีให้เลือกเลยเลือกแบบนี้เลย อยากได้อันไหนเลือกได้เลยนะครับมันก็จะมีราคาบอกนะครับ มีราคาบอกตรงนี้เราก็กดสั่งซื้อแล้วก็กรอก ยู ไอ ดี แล้วก็กรอกชื่อในเกมนะครับหลังจากนั้นก็กดยืนยันการสั่งซื้อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะให้เลขห้องมาทุกคนก็เข้าเลขห้องภายในเวลาที่กำหนดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็เข้ามา ผมก็จะสร้างห้องไว้นะครับจะมีทีมงานสร้างห้องไว้นะครับแล้วก็ อยากค่าลูกค้าลูกค้าสั่งอะไรเข้ามาก็จะส่งให้ทันทีนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับอยากให้ผมส่งอะไรเข้าไปใน ไอ ดี บ้างก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับผมจะส่งวันนี้ผมจะส่งสัก อ่ากี่อย่างดี เอาจริงๆผมอยากได้เป็น อันนี้ผมมีแล้ว ชุดพี่จงชุดพี่แจ๊ดเอาจริงๆมันมีมันมีแล้วนะ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ผมไม่มั่นใจว่าผมมีท่าดอกกุหลาบหรือยังผมได้ส่งเข้าไปใน ไอ ดี ตัวเองหรือยังแป๊บนึงนะ ท่าดอกกุหลาบยังไม่มีผมเอาเป็นท่าดอกกุหลาบแล้วก็ท่าตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะส่งอะไรบ้างนะครับใครอยากให้ผมส่งอะไรก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับนี่เราก็เลือกส่งไปเลย คูปองไม่มีส่วนลดนะส่งไปแค่นี้เองนะครับหลังจากถ้าส่งให้ลูกค้าซื้อกับเทพฮับนะครับลูกค้าก็เปิดดูในซองจดหมายได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่งของ เอาอีกสักเอาอีกสักอันแล้วกันนะครับส่งอะไรดี ส่งอะไรดีนะ ผมอยากได้ skin ปืนนะเรามาสุ่ม skin ปืนเล่นๆกันไหม เรามาสุ่มทางด้านของ skin ปืน ตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มทางด้านของ skin ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ แล้วกันนะครับน่าจะใช่ เอ เอ็น เก้าสี่ นะถ้าถ้าผมจำชื่อปืนไม่ผิดนะครับ มันส่งได้มันส่งได้กล่องเดียวเหรอ อ้าวมันส่งได้กล่องเดียวเหรอ อ๋อนี่ไงแม็กโอ้โหเก้าสิบเก้าโอ้โหแพงไปเก้าสิบเก้า เอาสักสิบพอ ส่งขำๆนะครับ สุ่มขำๆเพื่อได้ถาวร <laughs> อ่ะหกร้อยเพชรประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ส่งประมาณนี้นะครับผมก็จะส่งของในเกม จาก ไอ ดี เทพไป ไอ ดี ไก่แบบนี้เรื่อยๆนะครับจนกว่า มันจะครบนะครับก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับว่าอยากให้ผมส่งส่งอะไรเข้าไปใน ไอ ดี บ้างนะครับแต่จริงๆผมก็ส่งไปเยอะแล้วแหละนะครับส่งไปเกือบหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมก็มาส่งของให้ดูเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามทางเทพฮับด้วยนะครับเทพฮับก็จะมีการส่งของขวัญส่งบัตรเปลี่ยนชื่อส่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเติมบัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็ประมาณ หลักร้อยป่ะ ประมาณเก้าสิบร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราซื้อจากเทพฮับก็ประมาณไม่เกินสี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกันในตัวเกมกันดีกว่าว่าตอนนี้ ไอ ดี เรามีอะไรกันบ้างแล้วนะครับไปดูกันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี แล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับก็มี สองพันเจ็ดร้อย เพชรมีแพ็ครายเดือนที่ครบทุกแพ็คนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของอ่า ชุดการแต่งตัวที่เป็นสายเติมเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ผมก็เติม อันนี้ผมก็เติม อันนี้ก็เติม อันนี้ก็เติม อันนี้เติมหมดเลย เลดไลท์ก็ซื้อนะครับ อันนี้ก็ส่งมาจากของขวัญนะครับ ชุดผู้หญิงก็มีนะครับ ชุดพันเทป คือของใหม่ๆที่กิจกรรมใหม่เข้ามาผมพยายามที่จะซื้อให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไว้นะครับ ไอดีนี้จะโหดไม่โหดก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมทางบ้านไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมเลยนะครับ ที่ผมอยากจะเลิกทำก็อย่างที่บอกครับ ใครที่อยากรู้ก็ ไปย้อนดูในคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ นะ แล้วก็ เรากดรับมาสักอย่างหนึ่งแล้วก่อนแล้วกันนะครับ อืมสิบสามวัน เราได้ปืนมาสิบสามวันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skin หมัด skin หมัดผมได้มากี่ skin นะ skin เดียวนะครับ ถ้ามี skin ใหม่ที่เข้ามาช่วงสงกรานต์หรือว่าก่อน หนึ่งหมื่น sub ผมก็จะ เติมให้แล้วกันนะครับ วันนี้เราเก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับ เอาไว้กิจกรรมหน้าครับ อยากให้ผมสุ่มกิจกรรมอะไรที่จะเข้ามาถึง จริงๆชุดก็จิก็เข้ามานะ แต่ผมว่า ผมน่าจะเอาสักชุดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ น้องๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เร็วๆนี้ก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมี Discord ให้เข้านะครับ แล้วก็มาช่วยร่วมกันอัดคลิป นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ให้น้องๆได้เข้ามาร่วมกิจกรรม แล้วก็รับของฟรีใน Discord นะครับ ก็ เร็วๆนี้ก็เข้ามาร่วมกันกิจกรรมกันได้ แต่สำหรับ กิจกรรมของเอ่อสำหรับซีรีส์ปั้นไก่ไปเทพผมอาจจะไม่ได้ทำต่อนะครับ เพราะช่วงนี้แฟนผมป่วย ใครที่อยากรู้ว่าผมก็ไม่อยากพูดบ่อยนะครับ มันกระทบทั้งจิตใจผมจิตใจแฟนด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากรู้ว่าป่วยอะไรก็ย้อนไปดูคลิป อี พี ที่สิบแล้วกันนะครับ ก็ ขอบคุณลูกค้าทุกคน ขอบคุณทุกคนที่คนดูอยู่ตอนนี้สำหรับใครที่เล่น Free Fire อยู่แล้ว หรือว่าอยากเติมเกม Free Fire อยู่แล้วนะครับ ก็ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ฝากเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ปั้นไก่ไปเทพ ไอ ดี ที่ผมตั้งใจมากๆ ผมหมดไปเยอะมากนะ ผมบอกเลยไปย้อนดูได้เติมแต่ละครั้งหมดเยอะมากนะครับ ซึ่งผมอาจจะทำต่อไม่ไหวนะครับ แต่ในช่วงนี้ ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะเติมให้ตามยอดไลค์เหมือนเดิม เท่าที่จะทำได้นะครับ เท่าที่จะทำได้ก็ฝากสนับสนุนกันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ